สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกระดุมทองแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่ค่ะ ก็จะเป็นการพับในรูปแบบนี้ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญและกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิล ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นสีพาสเทลค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 27 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ เราไปเริ่มต้นการพับกันเลย ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ 9 เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 2 เส้นเหลือไว้ 2 เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นนะคะเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านสั้นเข้าหาตัวทุกเส้น เส้นที่ 1 ตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่ 2 จะอยู่ทางด้านขวา นำเส้นที่ 2 ทางด้านขวาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 นำมาคล้อง เส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ ต่อไปเพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน และจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่ 1 ค่ะก็จะเป็นมุมที่อยู่ด้านบนพับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่างพับขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายพับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 เสร็จแล้วดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นทุกมุมค่ะ ต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้น เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ สอดลงมาด้านล่าง ขวาสอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับทุกมุมอีกครั้ง และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลย จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำมุมกลีบชั้นที่1 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัว จับแนวเส้นพลิกหงายขึ้นให้ปลายเส้นชี้ไปทางขวา แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน เป็นการสอดจากด้านในออกไปด้านนอกแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ จัดระยะมุมกลีบให้ได้ตามระยะที่เราต้องการในรูปแบบนี้ จบจากเส้นที่1ต่อไปเส้นที่2หมุนฐานไปทางด้านซ้าย ริบบิ้นเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งขวาเหมือนเดิม ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว จับแนวเส้นพลิกหงายขึ้นให้ปลายเส้นชี้ไปทางขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน สอดจากด้านในออกไปด้านนอกเช่นเดียวกัน ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่3ค่ะหมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนนะคะ และริบบิ้นเส้นที่3ก็ทำในรูปแบบเดิมเลย เพื่อนๆจะมีวิธีการสอดตรงส่วนของมุมเข้าไปแบบไหนก็ได้นะคะ จะมีการจับแบบไหนตรงนี้เอาที่เราถนัดมากที่สุด จบเส้นที่3ต่อไปเริ่มเส้นที่4หมุนฐานไปทางด้านซ้ายค่ะ และริบบิ้นเส้นที่4ก็ทำในรูปแบบเดียวกัน เมื่อทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ก็จะได้มุมกลีบชั้นที่1แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำมุมกลีบชั้นที่2 เริ่มต้นการทำค่ะ ในรอบนี้นะคะ เราก็จะหยิบเส้นทางด้านขวาตรงนี้มาทำ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งคว่ำลงค่ะ ปลายเส้นจะชี้เข้าหาตัว แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องมุมขวาด้านล่างตรงนี้ สอดเข้าไปด้านใต้กลีบแบบนี้ค่ะ สอดเข้ามาเป็นลักษณะมุมตรง แล้วสังเกตได้ว่าปลายเส้นก็จะโผล่ชี้เข้าหาตัวแบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับ แล้วใช้ปลายนิ้วฝั่งขวา นิ้วชี้ตรงนี้ ดันแนวเส้น แล้วก็ตรงส่วนของปลายเส้นก็ค่อยๆดึงให้กระชับวนไป ตะล่อมตะล่อมแนวเส้นตรงนี้ค่ะ ให้ได้มุมแล้วก็ได้ระยะที่สวยงาม นะคะ เราก็จะได้มุมกลีบที่คมสวยมากยิ่งขึ้น จบเส้นที่1ต่อไปเริ่มเส้นที่2หมุนฐานไปทางด้านซ้าย ริบบิ้นเส้นที่2ที่เราจะทำนะคะ ก็จะเป็นเส้นฝั่งขวาเหมือนเดิม ก็โค้งแนวเส้นในรูปแบบเดียวกัน จับแนวเส้นโค้งคว่ำลงเลยค่ะ แล้วสอดปลายเกี่ยวเข้าไปตรงส่วนของช่องทางด้านล่างของมุมขวาแบบนี้ ทำในรูปแบบเดียวกันจนกว่าจะได้ครบทั้ง4เส้น4มุมเลยค่ะ นะคะ จบเส้นที่2นะคะ ต่อไปเริ่มเส้นที่3หมุนฐานไปทางด้านซ้าย และริบบิ้นเส้นที่3ก็ทำในรูปแบบเดียวกัน จบเส้นที่ 3 ค่ะ ต่อไปเริ่มเส้นที่ 4 หมุนฐานไปทางด้านซ้าย และริบบิ้นเส้นที่ 4 ก็ทำในรูปแบบเดิมเลย เมื่อเราทำครบทุกมุมแล้วก็จะได้ลักษณะหน้าเหรียญในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ จากนั้นให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นโดยใช้ริบบิ้นเส้นยาวเท่านั้น เริ่มต้นการสอดเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ สอดลงมาด้านล่าง ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่ 2 ทางด้านขวาสอดไปซ้าย เส้นที่ 3 ด้านล่างสอดขึ้นด้านบน สุดท้ายเส้นที่ 4 ฝั่งซ้ายสอดไปขวาค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้แล้วแต่ความถนัด ถ้าเพื่อนๆมองว่าปลายเส้นเหลือยาวนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดความยาวของแนวเส้นได้ตามความต้องการค่ะ และเมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ สวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ